ซื้อประกันสุขภาพเจ้าไหนคุ้มครองดีที่สุด แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม่ลูกอมไม่ได้เป็นตัวแทนประกันของเจ้าไหนเลยนะคะและคลิปนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ เรียกว่าเรามาแชร์หรือมาบอกต่อประสบการณ์กันแบบนี้ดีไหม สมัยก่อนเนี่ยแม่ลูกอมก็ซื้อประกันสุขภาพไม่เป็นหรอกนะ คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประกันชีวิตกับประกันสุขภาพเนี่ยมันต่างยังไง ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยเขาเป็นตัวแทนขายประกัน เราก็ช่วยซื้อนะคะ ตอนนั้นก็คิดแค่ว่าอยากจะช่วยเขาแล้วเราก็คงจะได้ประโยชน์จากประกันด้วยจ่ายไป 50,000 บาท แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาต้องใช้ที่เราต้องนอนโรงพยาบาล เบิกไม่ได้ค่ะ แฟกเคลมอะไรไม่ได้สักอย่างเลยค่ะ เพราะว่ามารู้ทีหลังว่าประกันที่เราซื้อเนี่ยเป็นประกันชีวิตก็คือคุ้มครองการเสียชีวิต แต่ไม่ได้คุ้มครองการเจ็บป่วยหรือการนอนโรงพยาบาล พลาดมากๆเลยค่ะตอนหลังก็เลยเริ่มมาศึกษาเรื่องของประกันสุขภาพว่ามันต่างกันยังไงกับประกันชีวิตสำหรับท่านที่กำลังจะเลือกซื้อประกันให้กับตัวเองเนี่ยอย่าพลาดคลิปนี้เลยนะคะ การเลือกประกันสุขภาพเจ้าไหนดีที่สุดพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมไปเริ่มกันเลยค่ะ การเลือกซื้อประกันสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือเลือกให้เหมาะกับตัวเรามากที่สุด ซึ่งจะมีเทคนิคและข้อควรรู้อยู่ทั้งหมด 4 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 เราต้องเลือกแผนความคุ้มครองก่อน แผนความคุ้มครองก็คือการซื้อแพ็กเกจนั่นแหละค่ะ ว่าเราจะซื้อแพ็กเกจที่คุ้มครองสุขภาพหรือคุ้มครองชีวิต อย่างแพ็กเกจตัวคุ้มครองชีวิตเนี่ยเราจะได้เงินก็ต่อเมื่อเนี่ยเราเนี่ยได้เสียชีวิต แล้วเงินเนี้ยก็จะเป็นมรดกให้ลูกหลานต่อไป อย่างแพ็กเกจเงินออมก็คือเป็นการฝากเงินเหมือนฝากธนาคารนะคะ สะสมไปจนครบเกณฑ์ตามที่บริษัทเขากำหนด หลังจากนั้นเราก็จะได้ผลตอบแทนตามข้อตกลงในแพ็กเกจที่เราซื้อ หรือถ้าเป็นแพ็กเกจคุ้มครองสุขภาพ เวลาเราเลือกซื้อแพ็กเกจคุ้มครองสุขภาพ เราก็ต้องไปเลือกว่าเราจะให้ครอบคลุมอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการครอบคลุมการนอนโรงพยาบาล บางแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีการครอบคลุมผู้ป่วยนอกด้วย คุ้มครองเวลาเราเจ็บป่วย แบบที่ไม่นอนโรงพยาบาลด้วย บางแพ็กเกจก็มีฉีดวัคซีนได้ด้วย หรือทำฟันที่เกี่ยวกับการป้องกันโรคที่ยังไม่เจ็บป่วยก็มีบางแพ็กเกจก็เป็นเรื่องของการชดเชยรายได้ ว่าถ้าเราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะได้เงินเพื่อเลี้ยงชีพในระหว่างการเจ็บป่วยได้ด้วย ยิ่งถ้าเราซื้อแพ็กเกจที่ครอบคลุมหลายๆด้าน ราคาก็จะแพงขึ้นนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะเลือกเป็นแพ็กเกจสุขภาพ เราก็มาเลือกความคุ้มครองค่ะ ว่าเราอยากจะให้คุ้มครองด้านใด ซึ่งแน่นอนค่ะ เวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยค่าใช้จ่าย part ที่สูงที่สุดหรือ part ที่มีราคาแพงที่สุด ก็คือเมื่อเราต้องนอนโรงพยาบาล อันที่จริงเนี่ยประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยเรามีสิทธิ์สวัสดิการประกันสุขภาพถ้วนหน้าพื้นฐานที่รัฐให้มาอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองหรือบางท่านเนี่ยเป็นประกันสังคม แต่การซื้อประกันสุขภาพส่วนบุคคลกับบริษัทเอกชนเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ครอบคลุมโรงพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชน ส่วนตัวแม่ลูกอมเนี่ยโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านที่สุดก็เป็นโรงพยาบาลเอกชน ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายของประกันสังคมแล้วก็บัตรทองนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ หลังจากเราเลือกแผนความคุ้มครองแล้ว เราก็มาเลือกบริษัทค่ะ การเลือกบริษัทประกันเนี่ยก็มีความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเขามีโรงพยาบาลคู่สัญญาอยู่เยอะไหม โรงพยาบาลคู่สัญญาหมายถึงโรงพยาบาลที่เราเนี่ย จะไปใช้สิทธิ์จะไปใช้บริการ โดยวิธีเช็คว่าบริษัทเนี่ยมีโรงพยาบาลคู่สัญญาอะไรบ้างเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์ หรือจะโทรไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านของเราอะค่ะว่าเป็นคู่สัญญาของบริษัทประกันนี้หรือเปล่าเนี้ยมีความสำคัญตรงที่ถ้าเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญาเนี่ยเวลาเราเจ็บป่วยไปนอนโรงพยาบาล เราก็จะไม่ต้องสำรองเงินจ่ายก่อน โรงพยาบาลคู่สัญญาเนี่ยเขาจะทำการประสานติดต่อไปยังบริษัทที่เราทำประกันนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เรียกว่าแฟกเคลมอะค่ะ จะมีการออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยให้เรา เราก็ไม่ต้องสำรองจ่ายเนาะ เราก็รอให้เขาทำเอกสารแฟกเคลมทำเสร็จนะคะ แล้วก็มาดูว่ามีส่วนเกินกี่ร้อยกี่พันบาท เราก็จ่ายส่วนเกินเพิ่มไป ส่วนเกินส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นพวกค่าห้องค่าอาหารค่าการพยาบาล ต่อไปข้อที่ 3 จะเป็นเรื่องของการเลือกผู้แทนประกันนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยบริการ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการเลือกผู้แทนประกันก็มีอยู่ 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ที่มีใบอนุญาตการเป็นผู้แทนประกัน หรือเราจะเลือกเป็นแบบซื้อประกันออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็คือเข้าไปกรอกข้อมูล แล้วก็โอนชำระเงิน หลังจากนั้นก็จะมีเอกสารเป็นจดหมายเนี่ยส่งกลับมาที่บ้าน แต่ละท่านก็คงจะสะดวกไม่เหมือนกันเนาะ บางท่านชอบให้คนมาช่วย service ช่วยบริการ แต่บางท่านก็รู้สึกอยากจะคีย์ข้อมูลเองนะคะ กด Enter เองก็เสร็จแล้ว แล้วแต่ความสะดวกของเราได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้เราพูดเรื่องเลือกแผนความคุ้มครอง เลือกบริษัท แล้วก็เลือกผู้แทนประกันเนาะ ข้อที่ 4 ก็คือดูวิธีการจัดการข้อร้องเรียนของเขานะคะ สิ่งที่เราต้องดูในข้อนี้ก็คือเข้าไปดูเรื่องเกี่ยวกับข้อร้องเรียนของบริษัทนี้ วิธีดูก็คือ เข้าไป search ใน Google เข้าไปอ่านในพันทิป เข้าไปดูที่ Facebook Page หลักของบริษัทนะคะ แล้วก็อ่านตรงคอมเมนต์ที่เป็นผู้ใช้จริงอะค่ะ เขามาคอมเมนต์ไว้ หรือเราจะถามจากเพื่อนๆก็ได้ค่ะ ว่าใครมีประสบการณ์อย่างไรบ้าง ข้อสังเกตที่แม่ลูกอมจะให้ไว้ก็คือ ถ้าบริษัทไหนที่มีตัวแทนประกันเยอะๆ เป็นตัวแทนประกันมายาวนาน แนวโน้มจะมีการจัดการข้อร้องเรียนที่ดี คือตัวแทนประกันเนี่ยเขาก็เลือกบริษัทด้วยนะคะ ว่าถ้าบริษัทไหนแลดูจะมีปัญหาหรือว่าเคลมยากหรือประสานงานยากเขาก็เปลี่ยนค่ายไปทำกับบริษัทใหม่ที่เขาทำงานด้วยแล้วเนี่ยสบายใจมากกว่าทำงานง่ายกว่า แล้วก็เคลมได้สะดวกกว่า หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แม่ลูกอมฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปใน Facebook ส่วนตัวได้เลยนะคะ หรืออยากให้พูดเกี่ยวกับหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง บ๊ายบาย